สวัสดีครับ ขอนำเสนอ พรีวิวหลักสูตรการสร้าง Data Driven Culture ในองค์กรครับ องค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลก็มักจะเกิดประโยชน์ครับ เพราะในยุคปัจจุบันครับ ข้อมูลมีความหลากหลายค่อนข้างมาก ดังนั้นการที่องค์กรขับเคลื่อนด้วยข้อมูล และสร้างวัฒนธรรมการใช้ข้อมูลในองค์กร ก็จะทำให้สามารถนำข้อมูลนั้นไปเกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน การเข้าใจความพึงพอใจของลูกค้า ปรับกลยุทธ์ในการทำงาน หรือสร้างธุรกิจใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในองค์กรได้ครับ เนื้อหาของหลักสูตรนี้มุ่งเน้นให้เห็นภาพว่าบุคลากรในองค์กรเป็นจุดเริ่มต้นครับ ที่จะต้องรู้ข้อมูล Data Literacy การรู้ข้อมูลเสร็จแล้วจะทำอย่างไรให้บุคลากรในองค์กรนั้นมีสเต็ปในการใช้ข้อมูล เช่น อ่านข้อมูลเป็นบอกได้ว่าข้อมูลนี้มาจากอะไร หรือเป็นเรื่องของการวินิจฉัยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยการใช้ข้อมูล พร้อมกับพยากรณ์ว่าแนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลนี้เห็นภาพในอนาคต และสร้างกลยุทธ์ต่างๆ อาจจะไปถึงขั้นที่องค์กรใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาเรียนรู้ข้อมูลที่มีอยู่ในเชิง Big Data ข้อมูลต่างๆนั้นในหลักสูตรนี้จะทำให้ท่านเห็นภาพว่าหากเรามีข้อมูลที่เป็น Big Data เราจะบริหารจัดการข้อมูลที่เป็น Big Data ในองค์กรได้อย่างไร และหากเราบริหารจัดการแล้ว ใครควรเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง มีกลุ่มบุคคลอยู่ สี่ กลุ่มครับ เป็นเรื่องของการที่เข้ามาดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็น Data Engineer นะครับ เป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์ต่างๆ รวมทั้งเป็นเรื่องของ Data Scientist เป็นผู้วางโมเดลการวิเคราะห์ และเป็น Business Analyst คือเป็นการวิเคราะห์ในเชิงธุรกิจ ก็จะทำให้ข้อมูลถูกกำหนดเป็นแนวทางนั้นจุดเริ่มต้นตั้งแต่บุคลากร Collect Data ก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ และมองเห็นว่าสุดท้ายผู้บริหารนำข้อมูลต่างๆของตัวเองนั้น ผ่านแอปพลิเคชัน หรือจะเป็นการคีย์ข้อมูลบนโปรแกรมสำเร็จรูปก็ตาม เกิดประโยชน์อะไรในเชิงของ report รายงาน และนำไปสู่การตัดสินใจของผู้บริหารครับงั้นหลักสูตรนี้คาดหวังว่าผู้เรียนจะสามารถเข้าใจเห็นภาพ และสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้กับข้อมูลในองค์กร พร้อมกับหยิบเลือกใช้นำข้อมูลมาทำให้เกิดประโยชน์ในระดับหนึ่งของแต่ละบุคคลครับ